ใบเตย สุธีวันเคลียร์กรณีขายกระเป๋าหรู 59,000 บาทไม่ตรงปก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมากค่ะ จากกรณีก่อนหน้านี้ที่มีหญิงสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าได้ซื้อหลุยมาจากนักร้องดัง 59,000 บาทแล้วไม่ตรงปก และก็ยับเยินมาก ไม่กล้าเอาไปใช้ พร้อมกับแนบหลักฐาน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นก็ต่างโยงไปที่นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตย อาร์สยาม เพราะเจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์สดขายกระเป๋าผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ตลอด ซึ่งเจ้าตัวนั้นรีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วนค่ะ กับกรณีไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมให้กับลูกค้าสาวรายหนึ่ง และได้ออกมาโวยว่าได้สินค้าไม่ตรงปก ทั้งที่ซื้อมาในราคา 59,000 บาท ทำใจตั้งนานหลังเห็นสภาพกระเป๋า แต่ไม่กล้าขอคืน จนเอาไปขายต่อ แต่ก็มีคนรับในราคาเพียง 7,000 และบางเจ้าก็ไม่รับ เพราะกระเป๋านำไปขายต่อไม่ได้ ถือว่าเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายของตนเอง โดยสาวใบเตยได้เคลียร์เรื่องนี้ว่า อยากถามลูกค้าว่าทำไมไม่ติดต่อกลับมาหาตนเลย ที่ผ่านมาไม่เคยคิดโกงลูกค้า ถ้าทุกเคสที่มีปัญหาตนพร้อมคืนเงินค่ะ อย่างเคสนี้ตกลงคืนของและคืนเงินเต็มจำนวน โดยได้ของปุ๊บก็โอนเงินคืนเลย วอนขอความเป็นธรรมกับตนด้วย เพราะลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะคืนตั้งแต่แรก ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ